สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เก๋จะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับรถลิเธียมมือสองนะคะ ขนาด 1.5 ตันเสา 3 ท่อนฟูลฟรี 4 เมตร 50 นะคะ คันนี้นะคะเพิ่งรับกลับมาจากเช่านะคะ ภายใต้การดูแลของสาขาโรจนะนะคะ ซึ่งเข้าไป maintenance ทุกเดือนนะคะรถสภาพยังใหม่อยู่เลยค่ะคันนี้ขนาดมือสองทีนี้เราจะมาคุยกับเขาว่า ในกรณีถ้าเกิดว่าลูกค้าของเก๋นะคะ สนใจซื้อรถมือสองทางสาขาทำอะไรให้บ้าง ตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ถ้าในกรณีนะคะ ลูกค้าของเก๋นะคะ ต้องการซื้อรถมือสองลิเธียมคันนี้ค่ะ เบื้องต้นทำอะไรให้บ้างคะ
สำหรับรถที่กลับมาจากเช่านะครับสำหรับรถขายมือสอง
ค่ะ
ที่เราจะทำตรวจเช็คก็คือ1เช็คพวกระบบพวงมาลัย
ค่ะ
คันโยกต่างๆ ถ้าไม่ดีมันหลวมไม่ดีเราทำการเปลี่ยนใหม่ให้
ค่ะ
พวกระบบไฟ
ค่ะ
ถ้ามีแตก ไม่ดีหรือขาดเราทำการเปลี่ยนใหม่ให้ครับ กระจก ถ้าหลวมแตกไม่ดีเราทำการเปลี่ยนใหม่ให้ครับ กระบอกความหงาย ถ้ามันทำการตรวจเช็คแล้วมีการซีลรั่วหรือซีลสภาพเสื่อมไม่ค่อยดีเราทำการเปลี่ยนใหม่ให้เลยครับ
ก็ถือว่าดูแลเป็นอย่างดี
ส่วนของเสานะครับ ก็คือ มาส่วนประกอบก็คือโซ่ เราตรวจเช็คมีรอยยืด รอยร้าวเราทำการเปลี่ยนใหม่ให้ครับสายไฮดรอลิกถ้ามีอะไรแตกลายงาเราทำการเปลี่ยนใหม่ให้ครับ
ค่ะ
เสา ถ้าดูแล้วมันโยก
ค่ะ
ไม่ดีเราทำการเปลี่ยนลูกปืนให้ใหม่เลยครับ
แล้วตรงนี้ล่ะคะ ตรงนี้ทำให้ไหมคะ
อ๋อส่วน นี้ก็คือเป็นอุปกรณ์เสริมของไซคลิป
ค่ะ
ถ้าเราดูแล้วมันรั่วมันซึมเราทำการเปลี่ยนใหม่ให้ครับ
อ๋อ ต่อไปจะเป็นอะไรเอ่ย แบตเตอรี่
เรามาดูการ แบตเตอรี่นะครับ
ค่ะ
ถ้าเราตรวจเช็ค
ค่ะ
เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่ถ้าไม่ดี
ค่ะ
สำหรับรถขายเราจะทำการเปลี่ยนใหม่ให้ครับ ส่วนพวกแผง control ต่างๆ เราทำการตรวจเช็คแล้วถ้าไม่ดีเราทำการเปลี่ยนใหม่ให้เลยครับ
ค่ะ
ส่วนปลั๊กแบตเตอรี่เราทำการตรวจเช็คถ้า แตกถ้าร้าวเราทำการเปลี่ยนใหม่ให้ครับ ส่วนระบบไฟส่วนข้างหลังก็คือประกอบด้วยไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยถ้าไม่ดีเราทำการเปลี่ยนใหม่ให้ครับ
ค่ะ ต่อมาเป็นอะไรเอ่ย อ๋อ การปิด ค่ะ แล้วจะมีตรงไหนอีกไหมคะ
ท้ายก็คือพวกสี
โอ้
สำหรับรถขายเราทำการ ทำสีทั้งภายนอกและภายในให้ใหม่เลยครับ แล้วยาง ทั้ง4เส้นเราทำการเปลี่ยนใหม่ให้เลยครับ
ค่ะ อ๋อ ก็ถือว่า ถ้าอย่างเงี้ยก็หมายถึงว่าเราดูแลทุกระบบทั้งคันเช็คให้ทั้งคันเลย
ถูกต้องครับ ถูกต้อง ถูกต้องครับ
ค่ะอันไหนไม่ดีก็เปลี่ยนให้
ถูกครับ
อ๋อโอเคค่ะนี่นะคะก็คือเบื้องต้นนะคะสำหรับการขายรถมือสองของบริษัทไทยเหรียญค่ะหากลูกค้าท่านใดนะคะสนใจซื้อรถลิเธียมมือสองติดต่อเก๋ตามข้อมูลด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะคุณธนาสวัสดีค่ะบ๊ายบาย